สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Image Head Channel เลยครับคราวที่แล้วก็พารีวิว Gundam Base ไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็ร้านข้างๆกันเลย จากร้าน Gundam Base ที่สยามนะครับ ชื่อว่าร้านนี่นะฮะ Yumeya นะครับ ก็เป็นร้านเกี่ยวกับขายเกี่ยวกับพวกของอนิเมะนะครับ มีทั้งเสื้อผ้า มีทั้งพวก gadget ต่างๆ แต่ว่าแล้วก็มีงานจับฉลากด้วยนะ เปิดให้จับที่นี่เลยนะครับ ถ้าใครไม่รู้อยู่ตรงไหนนี่พี่บอแพนไปแล้วครับ Gundam Base อยู่ตรงนี้ ออกมาจาก Gundam Base ใช่ไหมลึบเลี้ยวขวาถึงร้าน Yumeya เลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าในร้านจะมีอะไรกันบ้าง แล้วก็ว่าจะลองจับฉลากสักใบสองใบนะ ไปลุ้นกันเข้ามาแล้ว นี่ครับพี่เจ้าของร้านนะครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรบ้างครับพี่ที่นี่ร้าน
หลักๆสาขาเราเลยก็จะขายพวก Ichibankuji ครับผมเป็น
เป็นงานจับฉลากไงพี่
feel เป็นแบบซื้อโปสการ์ดอย่างนี้ แล้วก็จะแลกลุ้นรับของรางวัล แล้วเป็นงานที่เราว่าเวลาเราเปิดคูปองมานะฮะว่าเราจะได้เป็นตัวไหน
นี่แบบนี้ นะใครๆที่เล่นก็รู้อยู่แล้วงานจับฉลากเป็นยังไง
น่ะ
วันนี้เหลืออะไรให้เล่นบ้างพี่
เป็นสินค้าใหม่ๆก็เป็นจูจูสึครับ
อ๋อเหลือพวก
ไอตัวใหม่ๆเลยนะ
จูจูสึไคเซนนะครับ
ใช่ครับ
อาจารย์โกโจหมดแล้ว ไม่เป็นไรวันนี้เราจะมาเอา last one ไป นะเป็นท่านสุคุนะ <laughs> นะโอเคเดี๋ยวนี่แล้วตรงนี้ก็มีเป็นเสื้อผ้า
ครับผม
นี่เป็นของลิขสิทธิ์นะครับจาก One Piece นี่มีเสื้ออะไรนี่ด้วย ใส่แล้วกลายเป็นลูฟี่เลยนะ นี่เฮ้ยมีโซโลด้วยอันนี้เสื้อโซโลปะอ๋อไม่ใช่นี่นะครับเสื้อผ้า มีแบบพวกขบวนการเซนไตด้วยอันนี้กันดั้มนะนี่ IX78 สายมุ้งมิ้งก็มีนะครับสายมุ้งมิ้ง อันนี้คืออะไรพี่เป็น figure เหรอครับ
ตัวไหนครับพี่
พวกอย่างไงครับใช่ไหมเป็น figure ใช่ไหม
ตัวนี้เป็น figure เลยครับผม
แต่มันไม่ใช่จับฉลากใช่ไหมครับ
เหมือนกันครับแต่ตอนนี้เป็นแบบสุ่มสีเอา
อ๋อนี่ก็สุ่มเหมือนกัน
ใช่ครับผมแต่เราจับเนี่ยราคา2,700
โอ้โห
คือจะได้ fig เลยแต่ลูกค้าจะว่าสีไหนแค่นั้นเองใช่ครับผม
อ๋อ อ๋อ ก็แต่ละสีมีความ rare ไปอีก
ครับผมใช่ครับผม
ใช่ไหม นี่นะครับฝั่งนี้ก็มีเป็นพวก gadget อันนี้เป็นลำโพงนี่เห็นโฆษณาบ่อยมากใน IG เป็น Mask Rider น่าจะเป็น V1 นะพี่ตัวนี้
ใช่ครับเป็นหมายเลขหนึ่งอิจิโกตัวนี้เป็นสินค้าใหม่เลยครับผม
เป็นลำโพงเสียงโอเคไหมพี่
เสียงตัวนี้เบสโอเคเลยฮะหลังๆเขาจะทำมาดีมากเรื่องดีไซน์แล้วก็เรื่องเสียงก็ทำมาดีเลยครับผม
ครับ แล้วก็นี่ด้วย iX78 2 ตัวนี้ก็สวยเหมือนกัน
ใช่ครับ
เป็นลำโพงเหมือนกันนะครับแล้วก็ นี่เสื้อนะเป็นพวกของที่ระลึกนะครับจากอนิเมะ เนี่ยมีขวดน้ำด้วยนะ มีหลายอย่างมากๆเลยนะครับ ลำโพงพร้อม อ๋อนี่มีงานนี้ด้วยของ Mighty Jack กล่องสุ่มนะครับ500 บาทเป็นเซตใหม่ด้วย เซตเก่าผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับแล้วก็ไปแล้วนะครับขายไปแล้ว <laughs> ไม่น่าขายเลยผมไม่งั้นต่อได้อีกยาว สวยๆนะครับโอเคมาเดี๋ยวมาลองจับฉลากกันหน่อยสักนิดหนึ่งว่า จะได้ลุ้นตัวดีๆเขาบ้างหรือเปล่านะครับ โอเคเอาเป็น วันนี้เอาเป็นเซตอันนี้กันเพราะพี่เขาบอกว่าเหลือแต่ เรื่องจูจูสึไคเซ็นนี่แล้ว
ที่สินค้าใหม่ตอนนี้นะฮะ
ปอก็ดูที่เหลือมันออกไปหมดเยอะหมดแล้วนะครับก็วิธีการก็เคยรีวิวแล้วตอนคลิปที่ไปไต้หวันที่ไปจับที่นู่นก็มันจะเป็นแบบเปิดมานะครับถ้าได้
ใช่
A B C D E F อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะมีบอกรางวัลว่าแต่ละอย่างคืออะไรตอนนี้ก็เหลือแค่ ที่เป็นโมเดลก็จะเหลือแค่ A B C แล้วก็เป็น last one เลย last one ก็ ทั้งเซตมีตัวเดียวใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมอันนี้มาแค่กล่องเดียวแล้วก็
<laughs> ถ้าอย่างเงี้ยนี่คือเนี่ยมันออกไปหมดแล้วเนี่ยอาจารย์โกโจเราก็จะไม่มีสิทธิ์ได้แล้วเข้าใจไหมแต่ถ้าได้พวกอย่างนี้ก็เป็น stand เป็นโปสการ์ดเป็นพวงกุญแจอะไรแบบนี้ โอเคจับละอันนี้สุ่มละ390 บาท วันนี้เอาสักกี่สุ่มดี3โอเค3คนเปิดเลยเธอเปิดเลยคนแรก
จัดไปครับ
นะโน้ต จับนี่จับ ดูทีละคนทีละคน ให้พี่เขาเปิดให้อ่ะเปิดเป็นไหม นี่มันดึงอย่างนี้
เปิดตรงนี้
นี่ ปึ๊บนี่ได้ A นี่ไฮนะเธอนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดของเธอนะครับใบแรก ถ้ารับบันมันจะสีอะไรพี่
รัสวันมันจะเป็นใบสุดท้ายครับ
วันนี้ก็จะเป็นสีแบบนี้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ดูนะครับ โอ้โหรางวัล G ครับ
ตีเป็น
พวงกุญแจ <laughs> นี่พวงกุญแจเด้อ ไอ้พวงกุญแจ
เลือกเลย
เลือกได้โอเคเกลือไปแล้วหนึ่ง ไม่เป็นไรอ่ะพี่ปอ อีกใบหนึ่ง
ไปครับ
เอาให้ได้ A B C นะ เปิดเลยแกะเองนี่ดูค่อยลุ้นค่อยลุ้นค่อยลุ้นเฮ้ย เฮ้ยเฉยๆเฮ้ยเป็นงั้นแหละ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหรางวัลเดียวกันเลยครับ G ย่อมาจากเกลือนะครับ เกลือนี่เอง ความหวังอยู่ที่ผมแล้ว
เจเหมือนเดิม
เออไม่น่าเลยนี่ โกโจก็ไปแล้ว ตัวอะไรดีวะอยากได้รัดวันอะ <laughs> มาสุดท้ายครับ
ไม่ต้องรีบดิ
เขาบอกว่าราศีกุมปีนี้มาแรงที่สุด ต้นปี
สาธุก่อนเผื่อได้
สาธุ
จะกุมหรือจะกุ้มนะ
สาธุ จะกุมหรือจะเกลือ
ใช่
<laughs> แต่รับรองว่าไม่มีพลาดครับ ดวงเราดีอยู่แล้ว ปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปึ๊บ F ครับโอ้โห
ดิ่งลงไป
ขึ้นมาหน่อยนึง นี่เขา G F เป็นโปสการ์ดครับโอเควันนี้
โปสการ์ด
จัดไป3ใบนะครับ F G G โดนไปแล้วนะครับ 1,200 ไม่ได้อะไรเลย โอเคเดี๋ยวไปดูว่าได้อะไรกันบ้างนะครับ
ใช่ครับผม
นี่ก็ F ของผมที่ได้ก็เป็นเฟมนะครับ
อย่างแฟ้มนี่เราเลือกได้ลูกค้าเลือกได้
เลือกลายได้แต่ว่าอันเนี้ย G มันจะเป็นสุ่มใช่ไหมพี่
ใช่ครับจะเป็นสุ่ม
ข้างในก็จะเราก็จะไม่รู้อีกว่าได้เลยสุ่มอีกทีนึง เฮ้ยอันนี้หนัก ก่อนสุ่มไม่สุ่มอ่ะของหนักด้วย
ใช่ มาเดี๋ยวเลือกแฟ้มก่อนครับ
โอเคครับ ดูหน่อยมีอะไรอิดาโตรินะครับพระเอก โนบาระอะไรพวกนี้เฮ้ยนี่มันต้องโกโจดิ เอาเป็นอาจารย์โกโจแล้วกัน ไม่
เดี๋ยว
เป็นแฟ้ม
ของเล่นนั้น
วิ่งข้างหลังสวยเนี้ยทำดีเหมือนกันนะ นี่ลิขสิทธิ์แท้นะครับจากบันได โอเค ก็จับไปแล้วนะครับ3ใบด้วยกันนะก็เกลือหมดเลย <laughs> โอเคก็ใครอยากลองเล่นนะครับก็มาที่ร้าน Yumeya ได้นะครับก็อยู่ชั้นเดียวกับกันดั้มเบสที่ Siam Center เลยนะครับวันนี้ก็มาแบบพอหอมปากหอมคอนะฮะงั้นก็ต้องลาไปก่อนฝากกดติดตามช่อง Image Head ด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ